ทุกวันนี้ไม่มีข้าวกินบางวันก็ไม่มีจน หลวงพ่อผ่านมาบิณฑบาตจึงเขาจึงได้ให้กับข้าวกินให้ข้าวกิน ก็เห็นว่าที่บ้านไม่มีอะไรกินแล้วครูเขาเป็นคนที่ให้ทุน เพื่อนผม
ภูมิอยากได้ของรางวัลที่แตกต่างจากของคนอื่น ก็คือเขาอยากให้ ครอบครัวมีข้าวกิน มีอาหารกินอิ่ม
กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นครับที่หลายคนดูแล้วต้องน้ำตาซึมไปตามๆกันครับจากกรณีที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์เรื่องราวจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าออสมีคูซึ่งได้มีการเผยภาพขณะไปเยี่ยมครอบครัวของเด็กนักเรียนคนหนึ่งพร้อมกับระบุข้อความว่าวันเด็กของเด็กหลายคนคงได้ขนมและความสนุกสนานแต่สำหรับเด็กชายวรโชติสังโชติขอแค่ให้ครอบครัวได้กินอิ่มผู้ใจบุญท่านใดมีน้ำใจสามารถช่วยเหลือนักเรียนได้เลยนะครับบ้านอยู่หลายการร้องอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรล่าสุดครับผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กชายวรโชติสังโชติหรือน้องภูมิอายุ สิบสี่ ปีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนพัชรกิติยาภาสองที่หมู่บ้านหลายการร้องตำบลประชาสุขสันต์ที่อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรพบว่าบ้านมีสภาพทรุดโทรมเป็นอย่างมากตัวบ้านโยกเอนจนแทบจะพังลงมาฝาบ้านเป็นไม้ระแนงไม้ไผ่สังกะสีบ้างเศษผ้าบ้างเศษผ้ายางบ้างมาตีแปะกันส่วนหลังคามุงสังกะสีเก่าๆพื้นบ้านถูกปูด้วยเศษไม้อัดเศษไม้ทั่วๆไปภายในบ้านพบกับเด็กชายวรโชติหรือน้องภูมิกำลังต้มผักตักข้าวใส่จานเพื่อรับประทานร่วมกับปู่และย่า
ทุกวันนี้ไม่มีข้าวกินบางวันก็ไม่มีจนหลวงพ่อผ่านมาบิณฑบาตจึงเขาจึงได้ให้กับข้าวกินให้ข้าวกินและบ้านนี้นะครับไม่รู้ว่าจะถล่มเมื่อไหร่ครับเพราะว่าพื้นมันไม่ค่อยดีนะคะ
ตอนนั้นหนูตัดสินใจยังไงลูกถึงทักคุณครูไปขอของขวัญวันเด็ก
ก็เห็นว่าที่บ้านไม่มีอะไรกินแล้วครูเขาเป็นคนที่ให้ทุนเพื่อนผม
ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงลูก
แบบว่ายากลำบากมาก
อยากให้เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเราครับ
อยากให้ทุกอย่างดีขึ้นบ้านดีขึ้นกับข้าวอะไรมีทานหมด
สำคัญที่สุดเลยสิ่งที่อยากได้ตอนนี้มากที่สุดอันดับแรก
กับข้าวและบ้านค่ะ
อยากได้กับข้าว
บ้านด้วยครับ
ที่เห็นภูมิพูดมาสองครั้งแล้วเรื่องกับข้าวมันเป็นมันเป็นยังไงลูกอาหารการกินชีวิตเราแต่ละวัน
บางวันก็ไม่มีบางวันก็กินแบบผักต้มอะไรแบบนี้ครับ
รายได้มาจากไหนอะลูก
ก็ไม่มี
ไม่มีรายได้เลยเลยเหรอ
ปู่ย่าไปรับจ้างมั่งครับ นานๆก็มีบางวันก็ไม่มี
ภูมิน้อยเนื้อต่ำใจกับชีวิตที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ไหม
บ้างครับ
ยังไงลูก
ก็คิดบางวันก็คิดว่าทำไมถึงเกิดมาจนอะไรอย่างเงี้ย
อยากขอบคุณคุณครูไหม
อยากครับ
อยากพูดว่าอะไร
ขอขอบคุณคุณครูมากที่ให้เงินเดือนเงินวันเดือนละห้าร้อย
ด้านนายคันชิตกอเฮงหรือครูออสอาจารย์ผู้ดูแลน้องภูมิเผยว่าน้องภูมิเป็นเด็กดีนิสัยดีชอบช่วยเหลือกิจกรรมโรงเรียนโดยในวันเด็กตนได้บอกกับบรรดานักเรียนไว้ว่าใครอยากได้ของขวัญอะไรให้บอกครูได้ตนก็มัวยุ่งกับการจัดกิจกรรมและงานในหน้าที่บ้างจนกระทั่งช่วงค่ำตนได้มาอ่านแชทก็ตกใจว่าทำไมน้องภูมิถึงได้ขออะไรที่ไม่เหมือนใครเลยจึงได้เข้ามาเยี่ยมบ้านของน้องภูมิจนพบว่าครอบครัวของน้องภูมินั้นยากจนลำบากอยากจะช่วยเหลือแต่ลำพังตัวเองคงช่วยไม่มากนักวอนผู้ใจบุญช่วยลูกศิษย์ที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วย
จากเมื่อวานนะครับเป็นกิจกรรมของวันเด็กเนาะครูก็ได้ทำกิจกรรมให้กับเด็กหลายๆคนจนเวลาล่วงเลยมาถึงตอนค่ำอะครับ ครูเคยบอกกับภูมิไว้ว่าภูมิเนี่ยเป็นเด็กอยู่ในรายชื่อของครูที่ครูจะให้ของรางวัลอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนที่เรียนดีแล้วก็มีจิตอาสาก็เลยให้ไปคิดว่าจะเอาของรางวัลอะไรพอมาตอนค่ำเนาะจึงมาเห็นของภูมิว่าภูมิอยากได้ของรางวัลที่แตกต่างจากของคนอื่นก็คือเขาอยากให้ ครอบครัวมีข้าวกิน มีอาหารกินอิ่มอะไรประมาณนี้ครับครูก็เลยคิดว่า ครูไม่ ให้แค่นี้ละมันน่าจะพอมาเห็นบ้านเขามันน่าจะให้การช่วยเหลือมากกว่าแค่มีข้าวกินแค่ให้ได้อิ่มแค่นี้ครับ ก็เลย อยากช่วยอะครับ